ไม่แล้วดีใจมากที่มึงรู้มึงอะไรเพราะอะไรบ้าง
move on ได้ไวมากเลยนะ
เพราะคนใหม่เขาไม่เริด เพราะคนใหม่เขาไม่เริด เพราะคนใหม่เขาไม่เริด
ได้เชื่อว่าทุกคนพูดแรงกว่าได้อีก การนินทาวาเลเป็นเรื่องปกติของชาวเรา ดังนั้นคือสูฉันไม่ได้เป็นเบลล่า ฉันไม่ได้เป็นนางเอก ฉันไม่ได้เป็นคนดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น เข้าใจไหม ดังนั้นคือฉันมีฉันก็มีบ้าง ในการพูดถึงคนอื่น แล้วแล้วแล้วเพื่อนฉันถามฉันว่าชีวิตฉันเป็นยังไง ฉันมีผัวใหม่หรือยัง ฉันมีคนใหม่หรือยัง แล้วทำไมหล่อน มูฟออนไว แค่นั้นเอง เข้าใจป่ะ แต่มารยาทควรมี อย่าบอกนะว่าคุณน้ำพันธ์ไม่เคยนินทาใคร มันไม่ควรออกสื่อไง มันถึงขอโทษอ่ะ เข้าใจไหมมันไม่ควรออกสื่อไง บางคนคุณอาจจะพูดถึงคนอื่นหนักกว่านี้อีก แต่แค่กล้องมันไม่ได้ตั้งแล้วกล้องไม่ได้ record เข้าเข้าใจไหมคะ ดังนั้นคือสิ่งที่ได้ขอโทษ หรือได้ขอโทษที่มันหลุดออกไปทางสื่อ ได้ไม่ปฏิเสธว่าได้ไม่เคยนินทาใคร ไม่ ได้ไม่ปฏิเสธว่าได้ไม่เคยนินทาใคร ได้ไม่ปฏิเสธว่าได้ไม่เคยพูดถึงใคร ได้ไม่ปฏิเสธว่าได้ไม่เคยพาดพิงใคร เพราะได้ไม่ใช่คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็มีคนชอบแล้วได้ก็มีคนที่ไม่ชอบ ดังนั้นคือสิ่งที่ได้ขอโทษคือ ได้ขอโทษที่มันออกไปทางสื่อที่มันหลุดไปทางสื่อ แค่คำเดียว แค่คำเดียว คำว่าแค่ไม่เลิศ แต่ได้ไม่จะไม่อยากเจาะลงลึก เออ feel เพื่อนพูดปกติใช่ แค่นั้นเลยได้ทำงานมาตั้งขนาดเนี้ย ได้คงไม่ ได้คงไม่แบบฉลาดน้อยที่จะแบบ ตั้งใจให้พูดให้ตัวเองออกไปแล้วดูโดนด่าหรือว่าดูไม่ดี ได้รู้ว่าควรจะทำอะไรแต่ แต่สิ่งที่ได้ทำไม่ไม่รู้คือได้ไม่รู้จริงๆ แล้วได้แค่พูดแค่คำเดียวเท่านั้น แค่คำเดียว แล้วเราเราได้ขอโทษจริง ๆ ได้ได้ไม่รู้จะได้ไม่ได้ได้ขอโทษจริง ๆ ได้ขอโทษที่มันออกสื่อ และไม่ควรพลาดพิงใครนะคะ มีแต่คนดีทั้งนั้นเลยอะ คนที่ด่า สาธุ ขอสาธุที่ชีวิตนี้ ได้เจอคนดีที่ไม่เคยนินทาใครเลยที่ไม่เคยพูดถึงใครเลย เอาบอกตรงไม่ไม่อยากไม่ไม่ไม่จะจะไม่ขยายความและจะไม่ขยี้หรือจะอะไร ไม่ไม่ไม่ ขอโทษอย่างเดียว ขอโทษ ขอโทษที่มันออกสื่อไป ไม่ได้พูดชื่อด้วยว่าเป็นใคร แต่แต่บอกเลยว่า ฉันขอบคุณทุกคนมาก และฉันขอบคุณตัวเองมากที่ฉันเข้มแข็งมาได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก้าวผ่านมาได้ทุกวันนี้ แล้วกลับมามีความสุขได้ถึงทุกวันนี้